มันตึงดีนะเนี่ยแต่ก่อนนั้นนะหน้าตรงเนี้ยริ้วตรงเนี้ยมันเป็นริ้ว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 แล้วก็เหนียงตรงนี้มันห้อยอ่ะมันห้อยอ่ะมันคล้อยแล้วก็ตรงเนี้ยริ้วริ้วตรงเนี้ยมันเป็นริ้วรอยแล้วก็กระฝ้าเนี้ยเต็มไปหมดเลยก็คิดอยู่เหมือนกันนะก่อนใช้เนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงแต่มันก็เป็นไปได้เนาะทาเนี่ยหน้าเนี่ยนุ่มนุ่มตรงเนี้ยมันเหลือเชื่อจริงๆเลยเนี่ยมันหน้ามันนุ่มไอ้ที่หย่อนคล้อยเนี่ยมันก็ยกกระชับขึ้นแล้วก็หน้ามันแข็งแรงขึ้นเนี่ยพอกดไปแล้วมันเด้งดึงดึงดึงเลยเนี่ยริ้วรอยเนี่ยกระฝ้าที่เคยขึ้นมาเนี่ยที่เคยเป็นเงาเนี่ยมันก็จางหายไปหมดเลยเนี่ยนับถือจริงๆเลยนิสิตเซรั่มเซรั่มเกลือหิมาลายันแต่ก่อนนะว่าอยากจะไปร้อยไหมจะไปฉีดเนี่ยไปฉีดร้อยไหมเขาก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกเพราะว่าหน้าเราอยู่กับความร้อนถ้าร้อยมาแล้วเนี่ยมันจะเหี่ยวกว่าเดิมไอ้เราก็กลัวเนาะเนี่ยพอมาได้ตัวนี้เลยเนี่ยเด้งดึงดึงเลยเนาะมันเหลือเชื่อจริงๆเลยเนาะ